It's another fiery afternoon, hotter than the month of June. So we should go beach now.
เช้าวันที่สองนะครับผม ของการมาอยู่ที่ Queenstown นิวซีแลนด์นะฮะ ก็นอนพักที่โรงแรม Scenic Suite Hotel โอ้โห ตามชื่อเลย Scenic แปลว่าวิวที่สวยงาม Suite เป็นห้องแบบ Suite นะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นห้องแล้วก็มีเป็นห้องนั่งเล่น เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกที ซึ่ง Scenic จริงๆ นี่คือวิวจากระเบียงผมฮะสวยมาก นี่ทะเลสาบชื่อดังของควีนส์ทาวน์แล้วก็มีบ้านไล่ไปตีนภูเขา แล้วก็มีภูเขาเป็น background นี่มันฮวงจุ้ยแบบดีชัดๆเลยนะฮะอากาศกำลังดีครับ สิบห้า องศานะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ไปทำกิจกรรมสนุกๆกันในวันที่สองในควีนส์ทาวน์จะเป็นอะไร ติดตามครับ
Sun's hotter than ever before. So let's ride, ride, surf and ride some more. Yeah, the waves is on fire, the day is getting hot.
เช้าวันที่สองนะครับที่ Queenstown นิวซีแลนด์นะครับ ตอนนี้เก้าโมงเช้า นั่งรถคันนี้มา <laughs> ขึ้นทางอย่างนั้นมา <laughs> แล้วจะลงแบบนี้ zipline นั่นเองอ่าเหมือน Flight of the Gibbon ที่ที่ประเทศไทยนะฮะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะต่างไหม ซึ่งก็น่าจะต่างนะฮะ และจะเด็ดกว่ายังไง เดี๋ยวได้พิสูจน์กัน เดี๋ยวถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะฮะ สนุกอย่างแน่นอน อ๋อ อย่างวิวนี้สวยมากด้วยนะฮะ เพราะเห็นวิวของตัวเมืองควีนส์ทาวน์เลยนะฮะมาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมมาถึง Queenstown ทั้งทีย้ำกี่รอบกี่รอบนะฮะว่า Queenstown เนี่ยเป็นเมืองของกิจกรรม adventure งั้นเราต้องเก็บให้ครบถูกไหมฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมห้ามพลาดที่ถ้ามาที่นี่ควรจะเล่นอย่างยิ่งเพราะว่าวิวนี่ได้ยินว่าสุดจะบรรยายเดี๋ยวมีภาพเก็บมาฝาก Zip Trekking ครับ อุปกรณ์ก็เหมือนทั่วไปนะครับ คือเราก็ต้องเอามีเป็นเหมือนเชือกมาติดตัว เพื่อให้แน่นหนาที่สุด ถ้ามือเราเกิดปล่อยขึ้นมาหรือตื่นเต้นขึ้นมาไอ้ตัวนี้แหละฮะจะช่วยล็อกเราไว้ไม่ให้หล่นลงมานะครับ ถ้าเรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะที่ NEW ZEALAND นี่อันดับต้นๆ ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ Thank you.
Stand on here.
Alright. Took me like half an hour to set my hair up
<laughs> Yeah, I've just ruined it in ten seconds.
this morning. ผมบอกว่ามัน ผมว่าผมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเมื่อเช้านะฮะเซ็ตผมมานะฮะเขาบอกว่าเขาเอาหมวกเสียบปุ๊บสิบวินาทีพังหมดเลยอ่ะพร้อมไปละแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นข้างล่างดูนะครับไม่รู้เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะตอนนี้ผมก้มไปใส่มือถือหล่นลงมาซึ่งดีที่หล่นตอนนี้นะฮะทำให้รู้ว่าไอ้รูที่ผมใส่เนี่ยคิดว่ามีซิปแล้วแต่ว่ามันก็หล่นได้นะครับก็เตรียมเสื้อผ้าที่มีซิปที่สามารถใส่ของมีค่าหรือถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยฝากไว้ตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวตอนกลับค่อยมาเอานะฮะดีที่สุดจะไม่หล่นหายนะครับไปพร้อมลุยไปครับ
Was tired, hadn't seen the light for long. Thought I lost.
เดี๋ยวอธิบายเส้นทางคร่าวๆให้ได้ฟังกันนะครับภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากมีซิปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทั้งหมดเลยนะฮะมีหกสามารถเลือกได้ถ้ามาที่นี่นะฮะถ้าจะเลือกแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับแต่ถ้าอยากเลือกทั้งหมดเลือกหกได้เลยนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าให้แนะนำนะใครมาเอาให้สุดเลยคุณผู้ชมเพราะว่าซิปหกเนี่ยนะฮะมาคำพูดตรงนี้อ่าเชื่อว่าโทษทีนะถอยไปเพราะมีกล้องหนึ่งแทงมาอยู่นะฮะ <laughs> กล้องนี้นั่นเอง World Steepest Flying Fox นะฮะหรือว่าเป็นการ zipline ที่ชันที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ไม่ใช่เส้นตรงๆไม่ใช่แค่จากยอดไปยอดนะชันที่สุดเลยนะฮะอันที่หกนี่เองก็ถ้ามาก็อย่าลืมเล่นแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมเล่นถึงอันที่สี่ซึ่งอันนี้ก็งามแงะแล้วเพราะว่าเห็นวิวของเมืองควีนส์ทาวน์ที่สวยงามตามรูปนี้เลยเดี๋ยวไปเล่นกันกิจกรรมนี้นะฮะเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะฮะเล่นได้ตั้งแต่เด็กเขาบอกว่าเช็คละขั้นต่ำอยู่ที่หกขวบแล้วถามว่าแล้วอายุที่มากที่สุดเขาบอก <laughs> แล้วแต่คุณเลยผมเคยมีคนอายุเก้าสิบสามมาเล่นทุกอย่างอยู่ที่ใจคุณเด็กหรือแก่อยู่ที่ใจครับนี่ผมเด็กจะตาย
ในแต่ละกิจกรรม ถ้าจะเอาภาพมาให้ดูน้อยเกินไปก็กลัวไม่อิ่มครับ ขอบอกว่าสนุกจริงๆ และอยากจะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมให้แน่นจริงๆ ซีรีส์นี้บอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมต้องอยู่กับผมไปอีกนานครับ ตามมา Zip Trek โหนสลิงสุดมันกันเทปหน้านะครับ
You may feel lightheaded, you think you're gonna hit the floor. Instead you rise above it all.
Life is travel เพราะชีวิตคือการเดินทาง และนี่คือการเดินทางของผมแบมปิติพัฒน์ที่นี่ทะเลสาบวาคาติปู เมืองควีนส์ทาวน์ประเทศ NEW ZEALAND